สวัสดีครับพบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับวันนี้มีรถครอบครัว7ที่นั่งสภาพสวยมากมานำเสนอนะครับที่สำคัญจัดทรงให้หมดแล้วหล่อๆเลยคันนี้เป็น isuzu Mu-7 นะครับปี 2005 เครื่อง 3,000 ดีเซล common rail นะครับประหยัดเกียร์ธรรมดาขับ 2 นะครับคันนี้จะมีชุดแต่งมีแม็กมีเครื่องเสียงให้นะครับราคาที่ขายนะครับ 189,000 บาทเดี๋ยวเราไปชมกันเดียวครับว่ารถสวยขนาดไหน เดี๋ยวพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ รถครอบครัว7ที่นั่ง สภาพสวยมากจัดทรงหล่อๆให้หมดแล้วนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงประวัติดีคันนี้เป็น isuzu Mu-7 นะครับปี 2005 เครื่อง 3,000 ดีเซล common rail นะครับประหยัดเกียร์ธรรมดาขับ 2 นะครับ จะมีชุดแต่งนะครับจะมีแม็กขอบ 18 เป็นแม็กเวลนะครับพร้อมยางชุดนี้ต้องมี 30,000 กว่า คุ้มมากนะครับที่สำคัญสีสวยเงาทั้งคันได้สีฟ้าเทาหายาก ราคาแสนกว่าบาทนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ถ้าหารถครอบครัวไว้ใช้งาน แล้วก็มีทำเครื่องเสียงไปอีก 20,000 กว่าบาทนะครับ สีเงาสะท้อนคนเลยนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดรถครอบครัวดีๆนะครับติดต่อสอบถามได้เลย เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ ภายในสวยไม่แพ้ภายนอกเลยคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ทั้ง3แถวใหม่มากนะครับไม่มีฉีกขาดและแตกลายงาเลย สภาพใหม่กริบเลยนะครับพวงมาลัยสวย คอนโซลหัวเกียร์สวยหมดนะครับแผงประตู สวยๆทั้ง4บานไม่มียับไม่มีขาด เบาะแถว2นะครับเช่นเดียวกันเลย สวยเหมือนรถใหม่ๆนะครับ พรมเดิมยังอยู่ครบที่สำคัญแอร์มี3ตอนนะครับอยู่ข้างบนแอร์หนาวทั้งคัน เครื่องเสียงทำไป 20,000 กว่านะครับเปลี่ยนตัวซับข้างในทุกตัวในรถนะครับ เบาะแถว3พรมเดิม ไม่มีฉีกขาดมีที่วางแก้วให้2ฝั่งนะครับ แล้วก็มี sub box ให้1ตัว เครื่องเสียงลั่นๆเลยนะครับเซ็ตมาดีมาก รถ body เดิมน็อตไม่มีขยับเลย ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับสีแต้มเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวพามาชมคัสซี คัสซีก็เป็นเนื้อเหล็กสีดำ แห้งๆนะครับไม่มีสนิมเลย ระบบไฟติดครบหมดนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติดเครื่องเดินนิ่งๆเลย เดี๋ยวมาดูระบบแอร์ แอร์หนาวมากนะครับ เปิดอยู่แค่ครึ่งตรงกลางเอง เดี๋ยวมาดูเครื่องเสียง เครื่องเสียงลั่นๆเลย เพราะมากนะครับ ไล่ระบบมาอย่างดี กระจกไฟฟ้า ทั้ง 4 บานใช้งานได้ครบหมด เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบ รถสวยมากนะครับ บอกเลยว่าจัดทรงให้พร้อม บุ๊กคู่มือยังอยู่ครบ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพเลี่ยมๆเลย ราคาแค่ 189,000 บาท เดี๋ยวมาดูส่วนของห้องเครื่องคานหน้าเดิมนะครับ แผ่นเพจ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีขยับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ เครื่องตัวนี้เป็น 3.0 DDI นะครับ Common Rail ประหยัด ฝากระโปรงเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับน็อตไม่มีขยับเลย สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ รถครอบครัว7ที่นั่งจัดทรงให้แล้วนะครับ หล่อๆเลย ทั้งแม็กทั้งเครื่องเสียงนะครับ ราคาแสนกว่าบาท คันนี้ขายอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ ดูรถพระราม2 กทม ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่ง ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ